มาเป็นกรรมการการตัดสินด้วย
ใช่
ซึ่งก็เรียกว่าคุ้มค่ามากนะครับในการที่ได้รับการตัดสินการวิจารณ์จากตามมาตรฐาน Standard of Excellence ของ American Brahman นะครับ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งของการพัฒนาพันธุ์ลูกผสมบรามันของเราเลยนะครับที่
ใช่ครับ
มีแจ็คนะครับจาก
อย่าง
ได้ต้นกำเนิดของเขาเลยนะครับ ผมยังพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าการพัฒนาพันธุ์ของลูกผสมบรามันเนี่ย ในส่วนของ วัวเอฟนะครับในเพศเมียเนี่ยผมว่ามูลค่า ซื้อขายหรือการพัฒนาพันธุ์ถือว่าคุ้มค่าของการ เราได้ทุ่มเทนะครับ ยิ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสม เอฟ สอง ขึ้นไปนะครับในส่วนของวัวแดงนี่ถือว่าค่อนข้างจะแพงเลยนะครับในในช่วงราคาตั้งแต่โควิดมานี่ไม่มีแผ่วเลยนะครับ บางตัวนี่ราคาพอๆกับ ในการบรามันพันธุ์แท้เลย
ลูกผสมอย่างนี้บางตัวเห็นสี โครงสร้างดีๆสวยๆก็แตะหลักแสนนะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของเรานะ การพัฒนาวัวในการบรามันลูกผสมของเราถือว่า เรา ต้องภูมิใจว่าเราขายวัวนี่ถือว่าแพงที่สุดในบรรดาลูกผสมทั้งหมดเลยนะครับ
ที่แค่สอง
ยิ่งคลาสสูงๆนี่ความสวย
ครับความสมบูรณ์ที่
ไม่ไม่แพ้พันธุ์แท้เลยนะครับ
ใช่ก็จะตัดสินยากขึ้นนะครับต่อการใช้ความละเอียดในการพิจารณานะครับในรอบด้านของตัวหลักเกณฑ์การตัดสินนะครับเราเห็นว่ากรรมการนั้นจะเดินดูวัวในในทุกมิตินะครับทั้งด้านข้างด้านหน้า
ครับ ถ้า ถ้าไม่ดูใบเพชรนะครับ
แยก
ผมว่าคลาสนี้นะ
เหมือนวัวเลือดร้อยเลยทีเดียวนะ
ผสมได้นะครับมูลค่าตัววัวแต่ละตัว ครับทาง ทางห้วยแถลงหรือทางโซนทางอีสานมาเนี่ย วัวลูกผสมขายแพงที่สุดเลยนะครับในยุคนี้
เพราะหลายตัวเป็น เอฟ สาม เอฟ สี่ นะครับในคลาสนี้นะครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของการพัฒนา
สังเกตว่ากรรมการจะมองตำแหน่งการเดินนะครับข้อขา
และที่สำคัญดูการเป็นเพศเมียด้วยนะครับ
ได้แล้วครับ ลำดับที่หนึ่งครับผู้จูงหมายเลขสิบแปด
Uh, there's so much quality about uh, the top three or four heifers in this uh, class, and that's what made it take a little bit longer to sort.
ครับท่านบอกว่าในสามสี่ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดีมากๆนะก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเลือกนะครับ
I love the body type and the maturity pattern on this heifer.
ครับสำหรับตัวนี้นะท่านประทับใจในเรื่องของลักษณะนะครับของช่วงลำตัวของเขาครับ
She's that perfect combination of muscle and fleshing ability.
ครับซึ่งเป็นโคที่มีองค์รวมของในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ความสมบูรณ์นะครับของต้นกลางลำตัวนะครับ
And then considering how much body she's got and how much thickness she has, she's still very athletic and agile on the move.
ครับนอกจากตัวที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับมีความตัวที่ลึกแล้วนะครับในเรื่องของการเดินนะครับก็สามารถที่จะเดินในสนามได้อย่างยืดหยุ่นและมีความเป็นอิสระนะครับ
Tremendous female, congratulations.
ก็เป็นโคที่นะครับยอดเยี่ยมตัวหนึ่งครับ
I like our second place female a lot too. I just like how practical and functionally efficient she is.
ครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะองค์รวมของเขานะครับในการที่จะเป็นโคเพศเมียเนี่ยทำได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
Incredibly athletic and flexible of both ends of her skeleton.
ครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับสามารถเดินในสนามได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
She's high quality if you look at her skin, that combination of muscle and softness.
ครับในเรื่องของลักษณะของหนังนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์ของช่วงลำตัวเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ
And tremendously feminine and maternal through her skull, neck and hump.
ลักษณะของความเป็นโคเพศเมียนะครับช่วงใบหน้าช่วงลำคอนะครับสามารถที่จะทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
She's not quite as stout and bold in her forerib as the heifer that wins the class, and that's the big separation point between them.
ครับแต่ในวันนี้นะครับในเรื่องของการบรรจุช่วงลำตัวเนี่ยยังสู้นะครับตัวที่หนึ่งไม่ได้นะครับเรามีอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับ
Our third place female, the grey heifer, uh, here's one that you just love for the amount of body she possesses.
ครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านก็ประทับใจในเรื่องของลักษณะนะครับการบรรจุของช่วงกลางลำตัวของเขานะครับ
Also a tremendous amount of muscle and thickness.
แล้วก็ในเรื่องของพลังกล้ามเนื้อและความหนานะครับ
She gets a little shorter and jammed up in her neck.
ครับแต่วันนี้นะตัวนี้นะค่อนข้างจะมีลักษณะของบริเวณคอนะครับที่จะสั้นลงมานะครับ